เอามาชมต่อครับการแก้เกมการแข่งขันทั้งสับคู่นี้ครับ ครึ่งแรกครับทางของทีมเป็นจำนวนของน้ำผึ้งช้างก็สองประตูต่อหนึ่ง มาชมต่อครับการแก้เกมการแข่งขันทั้งสับคู่นี้ ขอต้อนรับครับทางของเฮียเซ็งครับสมชายวสุอนันต์คุณด้วยวันนี้ก็ให้เกียรติมาเป็นประธานครับสำหรับการแข่งขัน กองทุนพัฒนาไฟฟ้าครับทางของฟุตซอลครับทางของรุ่นเยาวชนอายุไม่เกินสิบเอ็ดปีตรงนี้ครับขอต้อนรับด้วยครับ มาครับทางของ จังหวะนี้ครับศิระ แหม่ไปครับนี่ครับแบบหาช่องกลับขึ้นไปเป็นทางของการธนากรการธนากรบรมศิลป์แล้วนี่ครับพยายามเด้งเปิดตั้งหลักขึ้นมาให้กับทางศิระศิระยิงลูกนี้ แล้วลูกนี้มาครับทางของสาตูครับนี่ครับ แหม่เปิดมาป้าไปตัดเป็นของการธนากร แต่ไทยไปวิเศษเอาครับจังหวะได้ขึ้นแล้วลูกนี้ใครว่ายังไงครับทางของตะวันตะวันโอ้ยนี่ครับตะวันครับทางของเบญจรงค์นี่ครับเกือบไปครับเกือบจะเป็นลูกที่สามครับแล้ว ลูกนี้ โอ้โหแม่ มาครับตรงนี้ครับคือหลังวันครับ มี เอาครับ มีกำแพงครับ เอาครับมีกันธนา กันธนากรครับบรมสิงห์ครับในศิระครับที่ คนอยู่ตรงนั้นเป็นกันธนากรครับเบอร์สิบเบอร์สามเป็นนครศิระแล้วยิงโอ้ตามของสาตูครับนี่ครับโอ้โหสุดยอดครับครับที่ ทิติพัฒน์ครับสาตูของเราผู้สายยังไม่เสียลูกให้ครับแล้วมาสเปนลูกนี้แล้ว เอาครับแหมนกหวีดดังขึ้นเอาครับต้องดูในลูกนี้ของผู้สิงห์ครับ นี่ครับแหมเป็นของการธนากรบรมสิงห์ครับโดนไปหนึ่งเหลือง และเล็งถึงมาครับจังหวะนี้ครับมาครับของรับพีพัฒน์ นี่ครับทางด้านของน้ำพึ่งบัญชาครับรับพีพัฒน์ สกอร์ตามอยู่หนึ่งลูกครับทางของทีมน้ำพึ่งบัญชาแล้วยิงโอ้ยไม่ได้รุนครับลูกนี้เหินครับทางเยอะไป มาครับที่ภาษาตูครับทางด้านของธีรพัฒน์ครับทอง ผู้ผ่านครับเปิดยาวขึ้นมา แต่แต่ครับเอาจังหวะดูแล้วแต่จังหวะนี้ริมเส้นทันหรือเปล่าปีนี้ครับทางของโมสกรครับไม่ทันครับเอาครับศิลาครับเป็นมาครับทางของทีมเบญจรงค์ ศิลา แล้วนี่ครับเป็นอีกหนึ่งคนบอลสุดยอดครับของธิตพงศ์ ธิตพงศ์ นี่รูปร่างใหญ่อ้วนครับศิลาเปิดแต่ติดแล้วแต่จังหวะเอาครับตะวัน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 แต่ติดไปตะวันตะวันกับตะวันตะวันตะวันเอาครับตะวันเอามีการการทำละไหลไปครับศิลาศิลาสกัดซ้ายไปแต่พยายามหาช่องแล้วนี่ก็ตะวันตะวันเปิดไปแต่ติดเหมือนกันครับแล้วนี่ครับธิตพงศ์ธิตพงศ์ธิตพงศ์เปิดไปสกัดซ้ายแล้วศิลาศิลาศิลาแม่ศิลาไปครับแล้วจังหวะถึงเส้นตะวันตะวันตะวันโดนลูกสองไปไม่ไหนครับตะวัน มาดูนี่ครับ เต่าแล้วได้ขึ้นมาแบบแต่ติดด้วยกันเอาครับนกรักนกรักนกรักไปแต่ติดแล้วธิตพงศ์เปิดไปแม่ยังมีกับผู้หลังหลังบางโนดึงมีตะวันเปิดยังได้หนึ่งเส้นไหลให้กับต้นของนกรักนกรักมีการทรลักษ์แล้วการทรกรนี่ครับธิตพงศ์ นะครับลูกนี้ โดนเรียกครับเป็นพระของการธนากรบำรุงสินครับ นี่ครับมาครับอ้าวนี่ครับอ่าถ้าเป็นคนโตกรรมการโดนไปแล้ว มาครับลูกนี้ครับ เป็นมาครับระพีพัฒน์ แล้วเปิดโอ้โหลูกนี้ ได้เป็นลูกเตะ แต่ลูกลูกเตะริมเส้นมาครับเปิดแต่ติดก็ต้องของการธนากร ได้ขึ้นมาจังหวะนี้ออกครับนี่ครับตั้งแต่แรกสกัดออกไปหนึ่งครั้งครับทางของวรรณชัดครับนี่ครับทางของน้ำพึ่งแล้วมาเอาครับตะวัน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 เติมขึ้นมาครับตะวันดูครับริมเส้นตะวันตะวันตัวครับตะวันเปิดแล้วได้ขึ้นมาบ้างครับตะวันไหลขึ้นมาให้กับศิระศิระไหลไปให้กับทางของการธนากรแล้วแต่แล้วตรงนี้ครับตะวันตะวันว่าไงครับตะวันเส้นกับซ้ายโดนลูกสองไปแต่โอ้โหนี่ครับ นะครับนี่ต้องเตะตัดเลยครับทางของระพีพัฒน์ครับเอง แล้วตะวัน อุ้ย เหลือเวลาสิบนาทีครับ มาครับการธนากรบำรุงสินศิระการธนากร การธนากร นี่ครับโดนตู้อ่างเอาแล้วเดี๋ยวเอาแล้วโอ้ ยไปผลักครับด้านหลังโดนไปหนึ่งเหลืองครับพนักของการธนากรไปผลักกระดังเขาเอาแล้วตามด้วยแดงครับเอาครับแต่ไปผลักครับของสหรัฐครับเอาครับอย่าเล่นเร็วครับที่มาดูกันตรงนี้ของระพีพัฒน์เอาครับเดี๋ยวดูก่อนตรงนี้ เอาครับต้องฟังเสียงนกหวีดครับทางของ ระพีพัฒน์ครับ เอาครับระพีพัฒน์เปิดไปหน้าประตูแล้วผู้ริมติดของ ธิพงศ์ตะวันไปครับระพีพัฒน์แหมลูกนี้ แล้วไหลไปให้ตะวันแต่ติดเอาแต่ตะวันแต่ติดก็ของวสกรไปเลยครับวสกรเปิดไปแต่ติดตะวันเอาวสกรเอาตะวัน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 โอ้โหลูกนี้ โอ้นี่ครับทางของชาวคิวบาครับว่าจะเป็นหรือว่าจะเป็นนี่ก็ต้องสั่งเกมครับอาจารย์เอเดแล้วทีครับแล้วครับตีครับตะวันของตะวันตะวันโอ้สามโอ้โห เตะด้วยน่องด้านซ้ายครับตีครับโอ้โห นี่ครับสามตัวครับกิตติพัฒน์ครับสามตัวของน้ำพึ่งบ้านฉาง นี่ครับพอแกงครับอาจารย์เอ็นหนึ่งครับนี่ครับชาวคิวบาครับชาวคิวบาเห็นแล้วแหมวันนี้ สั่งเกมลึกซึ้งครับอาตะวันเอาครับไปขึ้นมาแล้วนภัสนภัสนภัสเปิดไปตามติดของทีมผมแล้วจังหวะนี้รับมาครับได้สมัครครับพิพัฒน์รับพิพัฒน์รับพิพัฒน์เปิดให้กับทางของนภัสนภัสนภัสจังหวะนภัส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 ยิง โอ้โห แล้วยังได้อยู่ครับแต่จังหวะนี้ครับของวรชัดวรชัดยังได้อยู่แล้วเปิดมาโอ้โหแม่ลูกนี้โอ้โหครับ งัดขึ้นมาครับนรัตน์แต่เปิดเอาแล้วจะเป็นเลยครับแล้วนี่ผมเอาแล้วดูแล้วดูจังหวะน้องแล้วเปิดแล้วจะตัดตัดแล้วยิงไม่ไม่ได้ครับแต่ติดแล้วจะโอ้โหแต่ติดแล้วศิลาดูก็ตรงนี้เปิด เอาครับระพีวัฒน์ระพีวัฒน์แม่ลูกนี้ หน้าประตูปู่จังหวะแล้วซัด ลูกนี้ ได้ฟาวครับทางด้านของทีมเบญจรงค์ ต้องอยู่ในพื้นที่ของผู้ตัดสินโอ้นี่ชาวคิวบาครับนี่ครับมอร์แกนครับอาจารย์มอร์แกนของเบญจรงค์นี่เดินทางมาเป็นโค้ชให้กับเบญจรงค์ครับนี่ชาวคิวบา อาคาศิลาเปิดไปแต่ติดกับผู้พันหลังครับนี่ของวรชัดแล้วมาครับไหลไปปู่ไม่ได้ก็ต้องมีคสารัตแล้วไปกับตะวันตะวันครับตะวันตะวันหนึ่งตะวันตะวันจากหาช่องเปิดไปแต่ติดครับของที่กสารัตแล้วลากขึ้นมาเอาครับสารัตไม่ได้ก็ต้องเซกับซ้ายเปิดมาให้กับเอาครับมาเป็นตรงนี้แล้วแล้วลูกนี้พยายามดึงหาช่องแล้วพยายามเปิดเปิดแล้วไปตรงนี้ศิลาเปิดยิงแล้วผู้ไม่ตรงกับลูกนี้ ขอเวลานอกครับทางของทีมน้ำผึ้ง เอาไปต่อครับสกอร์ตอนนี้สองประตูต่อหนึ่งเหลือเวลาอีกเจ็ดนาทีครับแล้วต้นรักต้นรักนี่ครับต้นรัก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 ตู้ต้นรักแต่แต่ติดครับทางด้านของแล้วเอาต้นรักต้นรักแม่ดูครับโดนหนึ่งสองแล้วเปิดมายังอยู่แล้วไปครับตะวันโอ้โห เอาฟาวซะก่อนครับที่จังหวะนี้ของเราพีพัฒน์โดนไป หนึ่งเลยครับต้องมีวัฒนธรรมของตะวันครับลูกนี้ มาครับตะวัน ได้เตะลูกฟรีคิกลูกนี้ โอริสกอร์สองประตูต่อหนึ่งครับมาดูครับถ้าตกต้องยิงลูกโทษครับแต่เกมยังไม่จบครับถ้าตกยิงลูกโทษเปิดอูไม่ได้ลุ้นครับศิลา ต้องเล่นเกมช้าไปน้ำพึ่งต้องเล่นเกมแล้วช้าไม่ได้แล้วครับต้องสั่งเกมแล้วครับเหลือเวลาอีกหกนาทีมาครับนี่จังหวะนี้สารัตไหลแล้วโอ้นี่ครับเราศิลาตั้งแต่สกัดขึ้นไป มาเข้าสามตัวครับกิติพัฒน์ไหลครับนี่แล้วเปิดมาเล่นเส้นให้กับอุสกรอุสกรมีตะวันตะวันอุสกรแม่ลูกนี้ออกครับ เอาครับตะวันขึ้นมาครับตอนที่เป็นจลง แล้วนี่ครับเอาให้ขึ้นมาครับแล้วเปิดยาวไปแต่ติดโอ้โหลูกนี้ออกครับ เหลือเวลาอีกห้านาที มาครับสารัต สารัตแหมเปิดสั้นๆครับเปิดมาหน้าประตูติดครับได้มาครับ ติดเปิดไหลเอาไปแต่ติดเออตอนนั้นบอกเอาแล้วดูแล้วเปิดโอ้โหลูกนี้ เอาครับเล่นเกมครับต้องเล่นเกมนะครับของน้ำพึ่ง มาครับสารัตพูดช้าครับแหมจังหวะนี้ครับนี่ครับของดูจีครับนภัสไปไม่ได้ครับ เอาครับมาดูครับเล่นเกมแล้วเอาครับสารัตไหลไปนพรัตน์นพรัตน์เปิดให้กับทางของสารัตแล้วมีครับนพรัตน์นพรัตน์ดึงเส้นไปไม่ยังไม่ออกครับนพรัตน์นพรัตน์เปิดไปแต่ติดเอาครับได้เล่นจากเส้นขึ้นมาครับทางของทีม น้ำผึ้งบ้านฉางมาครับนพรัตน์ นพรัตน์เปิดให้กับนี่ครับสารัตแล้วตูจังหวะนี้นพรัตน์นพรัตน์แต่นพรัตน์เปิดไปหน้าประตูโอ้โหไม่มีใครอยู่ครับแล้วตัดกับลูกนี้ครับเป็นประตูดีเลยจังหวะนี้มาแล้ว นี่ครับสารัตแล้วสารัตแต่ลูกไปตะวันตะวันเปิดติดแล้วลูกนี้ได้ขึ้นมาเป็นจลงเป็นจลงตัวหนึ่งสองเป็นจลงเป็นจลงยิงแล้วยิงโอ้โห มาครับลูกนี้ครับตะวันครับเส้นสั้นของกลับซ้าย ไหลดูแบบโดนลุมครับเอาดูจังหวะของโบสกอนแล้วยิงแม่ลูกนี้เหลือเวลาอีกสี่ทีครับจะตีสับกันได้หรือเปล่าของน้ำพึ่งบ้านฉาง เอาครับตอนนี้ชาวคิวบาก็สั่งเกมตลอดแล้วมันจะเป็นมอร์แกนจะเป็นเอเน็ตครับนี่ครับเดินทางมาถึงประเทศไทยก็ชอบเหลือเกิน ต้องสั่งเกมครับวันนี้ก็ชาวคิวบา กับโค้ชครับของเบนจรง เปิดแม่มาให้โอ้โหลูกนี้เอาครับมาผู้สาประตูครับกิติพัฒน์เปิดยาวให้กับเจ้าของสหรัฐสหรัฐสหรัฐเอาครับสหรัฐเปิดไปริมเส้นลงกลับซ้ายแล้วอู้ยจังหวะมีกระตัดติดของตะวันเอาตะวันตะวันแล้วตะวันตะวันตะวันเปิดแล้วดูลูกนี้จังหวะแล้วดูเปิดไปแต่ติดมือกันจังหวะแล้วดูจังหวะออกริมเส้นกลับซ้ายไป ยังได้อยู่แล้ว ตูครับหน้าประตูตั้งเข้าถือว่าจบเลยครับ เหลือเวลาอีกสามนาทีครับจะตีเสมอหรือเปล่าครับทางของน้ำผึ้ง มาดูลุยครับได้เตะมุมครับของทีมเบญจรงค์ ยิงแหม่ลูกนี้ไม่ตรงไม่ถึงครับได้ต่อมาครับน้ำผึ้ง ต้องไวครับเช้าเลยต้องสั่งเกมตั้งแต่โค้ชโอ้โหดูโค้ชครับของทีมน้ำผึ้งมันยังไงก็ต้องดูครับเปิด แล้วแม่จังหวะไปก็อู้แล้วแม่ลูกนี้ยังได้ยกแม่เรียกตั้งหลักเอาครับมาเปิดเตะขาแล้วถึงขาแล้วสลัดเปิดแล้วหายแล้ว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 โอ้โหไม่ได้ครับเอาเอานกหวีดดังขึ้นครับพระของชินแสงเงินครับมีสุดยอดผู้ตัดสินของสมาคมฟุตซอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ครับนี่ครับอบรมอย่างดีครับก็ต้องอยู่ในพื้นของอยู่นอกเขตโทษครับอย่างตรงนี้ครับอยู่นอกเขตโทษครับไม่ใช่ลูกจุดโทษครับมีกำแพงครับมีกำแพงครับเอาแล้วมาดูลูกนี้ถ้าเสมอได้ถือว่ายังมีปฏิหารอยู่ครับน้ำผึ้ง เดี๋ยวดูครับแม่เป็นคุณกระบวนสิทธิ์กับพระพีพัฒน์ดูครับลูกสูตรของน้ำผึ้งบ้านฉางถ้าเสมอนี่ตั้งแต่ลูกโทษครับมาครับเวลาเหลืออีกสองนาทีมาครับระพีพัฒน์ระพีพัฒน์ต้องดูครับถ้าเสมอแต่ลูกโทษแน่นอนแล้วต้องมีการแล้วยิง โอ้ โห เป็นไปได้ครับเป็นไปได้ครับระพีพัฒน์ครับตีเสมอจนได้ครับตีเสมอได้เป็นตรงครับแล้วตอนนี้ครับสกอร์เสมอกันสองสองแล้วโอ้โห เอาครับเป็นระพีพัฒน์กับเบอร์สิบครับนี่ครับมาจบเลยครับเกมยังไม่จบครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับเอามาดูครับเสมอกันสองสองครับจบเกมการแข่งขันที่หลังต้องมาเตะลูกโทษกันโอ้โหเอาแล้วไปครับมาดูครับสารัต มาดูเกมพลิกไปกันแล้วดูหน้าอีกแล้วแล้วดูว่าจะเข้าไปจบกันโอ้โหลูกนี้ มาครับหนึ่งที มาครับวรชัดเอาครับผู้ตัดสินครับนี่ครับต้องอยู่ในลูกของผู้ตัดสินครับ มาครับตะวันตั้งแต่ลูกเส้นกับขวาขึ้นมาแล้วเขาเป็นชลง เปิดยาวไปติดครับมาจังหวะไป แล้วก็จบการแข่งขันเอาแล้วต้องมาเตะลูกโทษกันโอ้เอาแล้วตรงนี้ครับเดี๋ยวดูครับ ต้องมาเตะลูกโทษกันครับไปครับหาผู้ตัดสินไปสอง มาครับตรงนี้ครับผู้ตัดสินมันจะเป็นชลินแสงเงินและวรัญยูพุทธาครับสุดยอดผู้ตัดสินของภาคตะวันออกครับอบรมอย่างดีคนแรกครับเป็นเจ้าเบอร์ที่สอง ไม่มีรายชื่อสำหรับวันนี้ฟังเสียงนกหวีดครับฟังเสียงนกหวีดค่อยเตะ เอาเช็คคนก่อนครับเดี๋ยวเช็คคนก่อน เป็นไงครับ ยังไงครับตรงนี้เดี๋ยวดูก่อนครับ อีกหนึ่งคนครับทางด้านของทีมน้ำผึ้งเอาทีม เอาออกครับเอาออกมาก่อนครับโอเคครับทางด้านของทีมเบญจรงค์นะครับ เดี๋ยวดูครับอ่าถึงเข้าไปครับ มาครับคนแรกครับของเบญจรงค์ครับไม่มีชื่อครับเป็นสอง ลิวสาโตครับกิติพัฒน์ น้ำผึ้งบ้านฉาง เรียบร้อยครับเอาไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ แล้วคนแรกครับที่จะเตะลูกจุดโทษครับของทีมน้ำผึ้ง ลพีพัฒน์หมัดสาลาครับ นี่คนแรกครับของทีมน้ำผึ้งนะครับ ลพีพัฒน์ วันนี้สาตูครับแม่เปลี่ยนตัวครับสาตูมาครับคนแรกครับ โอ้ เอาแล้วลพีพัฒน์ไม่เข้าครับเอาแล้ว โอ้ดูครับ
ได้ได้ ได้
แล้วคนที่สองครับที่จะเตะลูกจุดโทษครับของทีมเบญจรงค์
ถ้ามันจบเกมนะ
มาครับคนนี้ครับเบอร์สิบสี่ครับ ดิตพงศ์ครับพงศ์สิริทวัฒน์มาครับคนที่สองสลับคนนี้นี่ครับ ดิตพงศ์ครับมาครับพงศ์ สิริทวัฒน์ครับนี่ครับคนที่สองครับมาครับคนนี้ ต้องดูคนนี้ครับ
อย่าเบิร์ดแล้วกันแรงเยอะ ตัวเบิร์ดเนี่ย
เรียบร้อยครับเข้าไปครับสองศูนย์ครับเอาแล้วครับ มาครับคนที่สองครับทางของทีมน้ำผึ้งครับนี่ครับเบอร์เก้าครับทางของนพรัตน์สร้อยสุริครับคนที่สอง เรียบร้อยครับเอาครับได้ครับตอนนี้นำสองประตูต่อหนึ่งครับได้เปรียบครับทางของทีมเบญจรงค์ถ้าเพชรรงค์คนนี้เตะเข้าชนะเลยครับอยู่ที่คนที่สามคนสุดท้ายครับเป็นศิระ เอาครับเป็นศิระครับคนท้ายเตะเข้าชนะเลยครับอยู่ที่คนคนเดียวครับอยู่ที่คนเดียวครับทางศิระครับถ้าเข้าชนะเลยถ้าไม่เข้าดีน้ำผึ้งมันฉางได้ลุ้นครับอยู่ที่คนที่คนเดียวครับ มาครับศิระเข้าชนะเลยครับไม่เข้าได้ลุ้นครับน้ำผึ้ง
น่าจะเข้าแล้วคนนี้นิ่งดี เข้า
โอ้ ปัดไม่อยู่ครับปัดไม่อยู่ครับปัดไม่อยู่ครับโอ้โหดูสาธุโอ้โหปัดดีไม่อยู่ครับโอ้แล้วเป็นว่าชนะลูกจุดโทษไปต่อไปก็ผู้ประชาชนบ้างครับขอเชิญครับ ทั้งคู่เข้าแถวหน้าประจำทีครับ และขอเสียง และขอเสียงตบมือให้เกียรติสำหรับคู่นี้ด้วยครับ คู่ต่อไปคู่ต่อไปจะสนุกแน่นอนก็จะของร่วมประชาชน
กลัวจะแพ้อยู่
คู่ครับสำหรับวันที่ สิบแปด ของเดือนสิงหาคมครับท่านของประชาชนเป็นคู่ชิงชนะเลิศวันนี้เราจบวันนี้เราก็จะมอบถ้วยและเงินสดจำนวนเท่านี้ครับมาดูว่าคู่ชิงครับสำหรับผู้ประชาชนบ้างครับ เดี๋ยวรายชื่อครับทั้งสองทีม ช่วยเอามาส่งที่กรรมการด้วยนะครับ โอ้นี่ครับแปดทีมเป็นจรงโอ้โห ไอคนโอ้โหไอคนถ่ายโคตรแอคเลยไอคนไม่คนถ่ายรูปไม่ค่อยเท่าไหร่ไอคนถ่ายแอคก็เกิน